เสียดายครับ จุดโทษในวันนี้ทำให้ไทยของเราตกเป็นรอง และสุดท้ายก็แพ้ออสเตรเลีย U23 ไปจริงๆนะครับโอ้ก็เกมนี้เอาจริงๆเมื่อเราออกสตาร์ทเนี่ยตอนตบเล่นเท่ากันเนี่ยเราทำได้ดีนะครับแล้วเรานำเร็วกว่าด้วยนะครับจากทางสิทธาบุญล่าแต่ว่าพอเราไปโดนใบแดงก็ทำให้ทุกอย่างมันดูที่จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับจากเกมรุกที่เราเองก็ทำเกมได้อยู่แหละนะครับสุดท้ายพอเหลือผู้เล่นน้อยกว่าก็ต้องมาเน้นตั้งเกมรับออสเตรเลียก็ค่อยๆนวดครับนวดซ้ายทีขวาทีบอลสั้นบอลยาวเขาก็มีการเข้าทำที่มีความหลากหลายนะครับและสุดท้ายเราเองก็มาโดนจุดโทษแบบที่เอาจริงก็น่าเสียดายอ่ะคือใบแดงไม่พอยังมาโดนจุดโทษอีกครั้งหนึ่งมันทำให้ทุกอย่างเราดูจะเป็นรองมากขึ้นนะครับพอโดนตีเสมอ 1-1 เนี่ย ชัดเลยครับว่าสมาธิของนักเตะไทยดูจะยังไม่กลับมานะครับแล้วพอสิทธาบุญล่าไปเสียบอลโดนตัดมาแล้วเขาก็ยิงสวยมากๆนะครับยิงบอลโค้งเสียบมุมเสาไกลเข้าไปเลยทำให้นำ 2-1 เอาจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสนะในการที่จะกลับมาตีเสมอได้เพราะวันนี้เอาจริงออสเตรเลียเขาเกมรับหลวมนะมีแผลเปิดให้เราในการจะทำเกมบุกในการยิงประตูหลายต่อหลายครั้งแต่เราก็เมื่อมีโอกาสแล้วก็ยิงไม่คมไปเองนะครับดูในทั้งจุดโทษเองนะครับทั้งการยิงของเราก็อาจจะไม่คมแล้วก็ผู้เล่นที่เราน้อยกว่าด้วยการโดนใบแดงของทางพลเอกมณีกรเร็วเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเราดูจะมีความเป็นรองนะครับเมื่อมาเทียบกันแล้วทั้งเกมสุดท้ายก็แพ้ไปจริงๆนะครับก็ดูเกมหน้านะครับก็ยังมีโปรแกรมหนักอยู่นะครับในการเจอกับทางทีมชาติอิรักนะครับไม่ใช่งานง่ายแต่เชื่อว่าถ้าเราคุมสติดีๆนะครับเล่นเหนียวแน่นเอาจริงผมว่าเราก็ยังมีโอกาสในการจะชนะอิรักได้ในเกมต่อไปด้วยนะครับ